My head feels like a fountain, overflowing, going upside down. Giving me more.
คลิปนี้นะคะ เอิญจะรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro ทั้ง Design ภายนอกและฟีเจอร์เด็ดๆ อะไรที่ iPhone 14 Pro มีแต่ iPhone 13 Pro ไม่มีและเปรียบเทียบกล้องให้ดูกันชัดๆ ไปออก outdoor กันข้างนอกทุกคนดูเลย ถามว่าช่อง EarnEve รีวิวพากินพาเที่ยวทำไมมารีวิว iPhone 14 จะบอกว่าคลิปแรกคลิปเปิดของช่อง EarnEve เลยคือเอิญมารีวิว iPhone 13 Pro Max นะคะ ทุกคลิปของช่อง EarnEve เอิญถ่ายด้วยกล้อง iPhone 13 Pro Max และคาดว่าปีนี้ทั้งปีนะคะ จะได้ใช้ตัว iPhone 14 Pro เนี่ยแหละในการถ่ายทำคลิปตลอดทั้งปีนี้เลยของช่อง EarnEve ค่ะ ทุกคนค่ะเอิญต้องการที่จะเรียง iPhone ทั้งหมดให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะ ดังนั้นวิดีโอที่เอิญถ่ายอยู่ตอนนี้ใช้จากกล้อง Sony นะคะ แต่คลิปนี้บอกก่อนเลยว่าเราจะใช้กล้องของ iPhone 14 Pro ถ่ายเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักให้ทุกคนได้ดูกันชัดๆ เลยว่าคุณภาพของวิดีโอของ iPhone 14 เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาพูดถึงส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ คือ Design ภายนอกของ iPhone 13 Pro และ iPhone 14 Pro มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ มาพูดถึงเปิดกล่องก่อนเลยทุกคนคือเปิดออกมาปุ๊บข้างในเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ สายก็ใช้ Lightning นะคะ ยังไม่เป็น Type C นะทุกคนยังเป็นเหมือนเดิมแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมีเท่านี้ แต่ปีที่แล้วเนี่ยกล่อง iPhone ของ iPhone 13 Pro เนี่ยเขาจะเป็นสีดำแต่ปีนี้ 14 Pro กลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิม ทุกๆ ปี Apple เขาจะมีสีประจำรุ่น สี Deep Purple คือสีประจำรุ่นของ iPhone 14 Pro ปีนี้นะคะ มีความแบบว่าหรูหราสุขุมนุ่มลึกลึกลับน่าค้นหา แล้วที่สำคัญไม่ใช่มีเพียงแค่สีม่วงเข้มที่เป็นสีที่ฮือฮาในปีนี้ แต่ปีนี้ค่ะ สีดำคือฮือฮามาก Space Black สี Space Black ปีนี้ของ iPhone 14 Pro นะคะ เป็นสีดำที่เข้มที่สุดตั้งแต่ Apple เคยผลิต iPhone มาเลย เดี๋ยวเอิญจะเปรียบเทียบสีดำของ iPhone 14 Pro Max กับ iPhone 13 Pro Max ให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ทุกคนดูความแตกต่าง iPhone 14 มันสีเข้ม สีทึบ สีมืดกว่า iPhone 13 Pro Max จริง ๆ กระจกด้านด้านหลัง อันนี้ก็มืดกว่า แล้วทั้งที่เป็นกระจกเงาด้านข้าง สามารถเห็นได้ชัดเลยว่า iPhone 14 Pro Max สีเข้มมากกว่า 13 Pro Max จริง ๆ ทุกคนดูได้เลย วัสดุภายนอกนะคะของ iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro เนี่ยเหมือนเดิมทุกคนก็คือใช้ stainless steel นะคะ ด้านข้างเป็นกระจกเงาและด้านหลังเป็นกระจกด้านเหมือนเดิม ขนาดหน้าจอของ iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro นะคะ เท่าเดิมทุกคน 14 Pro 6.1 นิ้วนะคะ แล้วก็ iPhone 14 Pro Max ก็ 6.7 นิ้วเท่ากันนะคะ แต่น้ำหนักทุกคน iPhone 14 Pro Max นะคะ จะหนักกว่า iPhone 13 Pro Max อยู่ประมาณแค่ 2 กรัมนะคะ Apple นะคะ มีการเปลี่ยนถาดซิม ใน iPhone 14 Pro นะทุกคน แต่ยังไม่ได้ใช้ในไทย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้เริ่มทดลองแล้วว่าเขาจะไม่ใช้ถาดซิมอีกต่อไปแล้ว ต่อไปจะใช้ eSIM แต่สบายใจได้นะคะ ในประเทศไทยตอนนี้เครื่อง iPhone 14 Pro ยังมีถาดซิมให้เราอยู่นะคะ ตอนนี้ และความอึดถึกทนนะคะ เหมือนเดิมทุกคน iPhone 14 Pro กับ 13 Pro ก็คือสามารถอยู่ในน้ำลึกสุดไม่เกิน 6 เมตร แล้วก็นานสุดไม่เกิน 30 นาที อันนี้ฟังก์ชันเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง ถัดไป Design ภายนอกที่เขาเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือขนาดของกล้องค่ะทุกคน iPhone 14 Pro เนี่ยกล้องเขาเนี่ยเซ็นเซอร์มีการขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวกล้องตัว Design ภายนอกเนี่ยมันก็เลยใหญ่ขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone 13 Pro นะคะ เห็นสี่เหลี่ยมภายนอกไหมคะ เราก็จะเห็นเลยว่า iPhone 14 Pro มันมีขนาดใหญ่มากกว่า iPhone 13 Pro จริงๆ ดังนั้นนะคะ เคสของ 14 Pro และ 13 Pro ใช้ร่วมกันได้ไหม ตอบเลยว่าใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไซส์กล้องไม่เหมือนกัน เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยทุกคน อันนี้นะคะคือเคสของ iPhone 14 Pro Max นะคะ เดี๋ยวเอิญจะลองไปใส่กับ iPhone 13 Pro Max ดูว่ามันใส่ได้ไหม อันนี้เห็นชัดมากจริงๆว่ากล้องมันไม่เท่ากัน iPhone 13 เล็กคือมันจะเล็กไปเลย เคสของ iPhone 14 มันจะใหญ่กว่าเห็นไหม มันจะมีช่อง gap ช่องว่างตรงนี้อยู่ จะเห็นเลยว่ามันไม่พอดีกันนะคะเนี่ยเห็นชัดมากทุกคน ใครที่ซื้อ iPhone 14 Pro Max มานะคะ ก็อย่าลืมซื้อเคสของเขามาด้วยนะ และถัดมาทุกคนเป็น Design ที่มีการเปลี่ยนอย่างรุนแรง หรือเป็นไฮไลท์เด็ดของ iPhone 14 เลยจริงๆนะคะ ก็คือ iPhone 14 ไม่มีรอยบากแล้วทุกคนที่สำคัญเลยคือที่เป็นติ่ง iPhone หรือว่ารอยบาก iPhone ที่มันหายไปแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้เขามีชื่อเรียกเกาะตรงกลางนี้ว่า Dynamic Island นะคะ เราสามารถใช้งานมันได้ด้วย ถัดมานะคะจะพูดถึงฟีเจอร์ที่ iPhone 14 Pro มีแต่ iPhone 13 Pro ไม่มีนะคะ หลักๆเลยทุกคนที่เป็นไฮไลท์เด็ดของ iPhone รุ่นนี้นะคะ Dynamic Island ด้วยความที่บอกไปต้นคลิปนะว่ารอยบากของ iPhone มันหายไปแล้ว แต่ iPhone 14 Pro ของเรามี Dynamic Island แบบนี้ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าที่เป็น Dynamic Island นะคะ จะมีแค่เฉพาะของ iPhone 14 Pro เท่านั้น ถ้าเป็น iPhone 14 ธรรมดา iPhone 14 Plus เนี่ย จะเป็นรอยบากเหมือนเดิม เอ้ยทำไมมันต้องเป็น Dynamic Island Island เฉยๆ มันแปลว่าเกาะใช่ไหมคะ Design มันเหมือนเกาะอยู่กลางมหาสมุทร พอใส่ Dynamic เข้าไป Dynamic มันเหมือนเป็นความแบบชีวิตชีวาทุกคน ดังนั้น Dynamic Island มันเหมือนเป็นเกาะที่มีชีวิต มีชีวิตยังไง ฟังก์ชันตรงนี้สามารถที่จะใช้งานได้ รอยบากของรุ่นก่อนๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่ใส่สำหรับชุดกล้องชุด Face ID Sensor เพียงเท่านั้นใช้งานอะไรไม่ได้เลย แต่ Dynamic Island เราสามารถที่จะใช้งานมันได้ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวเอิญยกตัวอย่างง่ายๆจับเวลานะคะแบบนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะหยุดการจับเวลา เราสามารถกดไปโดนกล้องได้เลย แล้วไอตัว Dynamic Island เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเล็กลงมีความเคลื่อนไหวตามการใช้งานของเรา และคาดว่านะคะในอนาคตแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะพัฒนาให้สามารถใช้ตัว Dynamic Island ของ iPhone ได้ด้วย ซึ่งตอนนี้แอปพลิเคชันต่างๆของ iPhone ของ Apple เองนะคะสามารถใช้ Dynamic Island ได้หมดเลย ข้อเสียของ Dynamic Island ทุกคนก็คือด้วยความที่มันกดได้อะไรได้เราก็จะกดไปใช่ไหมคะ แต่ เราก็จะมีรอยนิ้วมือที่มันจะต้องเปื้อนตรงหน้าจอเนี่ยอาจจะต้องคอยเช็ดวันนี้หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของมันนะ ตัว Dynamic Island เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยฟังก์ชันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นอะไรหลาย ๆ แอปได้พร้อม ๆ กันเหมือนเป็น multitasking เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าดูหนังฟังเพลงอยู่ เราก็สามารถจับเวลาอยู่ได้ด้วยแบบนี้นะคะ มันสามารถสลับฟังก์ชันงานใช้ได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายมาก ๆ เลยทุกคน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยของตัว Dynamic Island นะทุกคนเวลาเราดูซีรีส์ Netflix หรือ YouTube เนี่ยตัวที่มันเป็น Dynamic Island อะมันยังบังอยู่ทุกคนทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันรำคาญลูกตาหน่อยนะ ทุกคนเว้นแต่ว่าเจ้าของของแอปนั้นๆอาจจะ YouTube หรือ Netflix อย่างเงี้ยถ้าพัฒนาให้ตัวจอตรงเนี้ยหรือว่าขนาดของซีรีส์ที่เราดูมันไม่ไปติดอยู่กับไอตัว Dynamic Island ก็อาจจะทำให้เราดูซีรีส์ดู YouTube ได้อย่างสบายใจมากขึ้น และตัว Dynamic Island นะคะ ทุกคนสามารถใช้กับฟังก์ชันการโทรได้ด้วย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันมีชีวิตชีวาตอนโทรยังไง ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะกดรับสายตรง Dynamic Island ได้เลยแบบนี้นะคะ นี่ถ้าหากว่าเราอยากให้มันย่อส่วนแบบนี้ เราก็แค่เลื่อนไปแบบเมื่อกี้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีเสียงด้วยว่าเราเปิดไมค์ปิดไมค์อยู่ไหมขึ้นเสียงของเราแบบนี้ได้เลย ตัวฟังก์ชันตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย เราจะเลือกเป็นโทร iPhone ธรรมดา หรือจะเป็นโทรจาก speaker ลำโพง เลือกได้เลย จบในตรงที่เป็น Dynamic Island ได้เลยทุกคน แอปพลิเคชันของที่เป็น Apple ผลิตเองอะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอีกอันนึงหลักๆ เลยคือตัว Map ถ้าหากว่าเราเปิดการใช้งานนะ มันก็จะขึ้นไปอยู่ตรง Dynamic Island ของเราแบบนี้ ชึบ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกทิศทางให้เราได้เลยนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆ เราขับรถอยู่เงี้ย แต่เราต้องการจะเปิดเพลงใน YouTube เราก็แบบว่ายังเห็น Dynamic Island ด้านบนอยู่ โดยที่เราไม่ต้องคอยกระวนกระวายใจว่า เอ้ย ปิดแอปไปแล้วจะไม่เห็น map ของเราเดี๋ยวหลงทางเห็นปะเราต้องการเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นเราสามารถกดค้างอย่างนี้ได้ ชึบ นี่
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่ iPhone 14 Pro มีมากกว่า iPhone รุ่นอื่นๆละกันพูดอย่างนี้ก็คือแสงสว่างหน้าจอทุกคน iPhone รุ่นอื่นๆนะคะ แสงสว่างสูงสุด 1,200 nit แต่ iPhone 14 Pro นะคะ มีความสว่างสูงสุดถึง 2,000 nit ก็คือออกไปกลางแจ้งนี่แบบว่าสบายเลยนะทีนี้ไม่ต้องมาใช้มือบังเงาเพื่อให้เราเห็นหน้าจออีกต่อไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะเอิญเนี่ยเวลาไปถ่ายทำ EarnEve กลางแจ้งถ่ายโดรนอย่างเงี้ยจะเกิดปัญหาที่แบบว่ามองไม่เห็นหน้าจอบ่อยมาก แต่ iPhone 14 นะคะ มาแก้ปัญหาให้เราในจุดนี้เรียบร้อยแล้วทุกคน
อีกฟังก์ชันหนึ่งเลยนะทุกคนที่ iPhone 14 Pro มีแต่ iPhone 13 Pro ไม่มีเลยก็คือ Always on display ค่ะ อันนี้คือหน้าจอที่เปิดอยู่นะของทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าปิดปุ๊บ มันก็จะมืดไปเลยใช่ไหมคะของ 13 Pro แต่ว่า 14 Pro นาฬิกามันยังขึ้นอยู่ แต่ว่าหน้าจออื่นๆมันจะมืดลงแล้ว แต่มันไม่ได้ดับนะ มันแค่มืดลงเฉยๆทุกคน ตัวนี้มันก็เลยเป็น always on display ที่ 14 Pro เท่านั้นนะคะที่จะมี 14 เฉยๆ 14 plus ยังไม่มีนะคะตรงนี้ ซึ่งโหมด always on display เนี่ย เอิญค่อนข้างชอบมากๆตรงที่ว่า อันนี้คือหน้าจอปกติที่เปิดยังไม่ล็อก พอล็อกหน้าจอปุ๊บฟึบ
เราก็ยังเห็น wallpaper ที่เราตั้งค่าหน้าจอไว้อยู่อย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากชอบมาก ถัดมานะคะ พูดในถึงของแบตเตอรี่แล้วก็พลังงาน แทบไม่ได้มีอะไรต่างกันมาก ต่างกันนิดเดียวคือระยะเวลาของการเล่นวิดีโอ iPhone 14 Pro นะคะ สามารถเล่นวิดีโอได้สูงสุดถึง 29 ชั่วโมง แต่ iPhone 13 Pro นะคะ เล่นได้สูงสุด 28 ชั่วโมง ต่างกันแค่ชั่วโมงเดียว <laughs> ทุกคนไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะมากนะ ซึ่ง Always on display เขาก็จะมีความประหยัดพลังงานมีวิธีการของเขาอยู่นะคะ เพื่อให้แบตเตอรี่ของเรามันไม่เปลือง มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับเราในเรื่องของความตั้งใจมองอยู่ มันจะมีฟังก์ชันนี้อยู่ ถ้ามันรู้ว่าเราอะใช้โทรศัพท์อยู่ มันจะเปิดให้เรา แต่ถ้ามันคิดว่าเราปิดอยู่ เดี๋ยวมันจะดับทุกคน นี่ เพราะว่ามันมีชุดเซ็นเซอร์อยู่ตรง Dynamic Island นี่แหละค่ะ ที่มันเป็นตัวเซ็นเซอร์จับเราอยู่ เราปิดหรือวางคว่ำปุ๊บ มันก็จะดับไว้ให้เรา ก็จะ save พลังงานไปได้นะคะ แต่ถ้าเปิดปุ๊บ มันก็จะเปิดให้เราเหมือนเดิม ก็จะหายกังวลได้ในเรื่องของ เอ้ย มันจะประหยัดพลังงานให้เราไหม ก็ยังประหยัดพลังงานให้เราอยู่นะคะ ตัวที่เป็นโหมด Always on display นี่นับว่าเป็นครั้งแรกของ iPhone เลยนะคะ ที่มีฟังก์ชันนี้มาให้เราได้ใช้งานกัน และฟีเจอร์หลักๆ เพิ่มเติมนะคะของ iPhone 14 Pro ก็คือเขามีดักจับการชนทุกคนหรือว่า Car Crash Detection อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทุกคน แต่ว่าอันนี้เราคงไม่มารีวิวให้นะ เพราะมันน่ากลัว ถ้าหากว่าเกิดรถชน จะมีการ SOS โทรหาหน่วยฉุกเฉินเงี้ยมาช่วยเราช่วยเหลือเราได้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายนะชิปทุกคนในของ iPhone 13 Pro นะคะชิปของเขาสูงสุดคือชิป A15 แต่ของ iPhone 14 Pro เนี่ยสูงสุดคือชิป A16 นะคะ แน่นอนว่าจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยเร็วขึ้น และรองรับกล้องที่มีความละเอียดถึง 48 ล้านพิกเซลในชิป A16 นี้ด้วยค่ะ ตอนนี้เอิญก็ออกมา outdoor แล้วนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรีวิวการเปรียบเทียบกล้องของ iPhone 14 Pro Max และ iPhone 13 Pro Max แบบชัดๆกันเลย ซึ่งเดี๋ยวเอิญจะรีวิวทั้งหมด 3 เลนส์นี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลัก เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto เอิญจะเริ่มถ่ายรีวิวจากเลนส์แรกก็คือที่เป็นเลนส์หลักของ iPhone 14 Pro ก่อนเลยนะคะ จะบอกว่า iPhone 14 Pro เนี่ยความละเอียดสูงสุดถึง 48 ล้านพิกเซลเลยนะคะ ในขณะที่ iPhone 13 Pro เนี่ยสูงสุดแค่ 12 ล้านพิกเซล ด้วยความที่เลนส์ตรงเนี้ยมันใหญ่ขึ้น เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น ดังนั้นการรับแสงคุณภาพของรูปเนี่ยจะดีขึ้นกว่า iPhone 13 Pro แต่ด้วยความที่ iPhone เนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยประหยัดพื้นที่ เขาก็เลยให้ขนาดของรูปเนี่ยเหลือแค่ 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิมเลย ถ้าใครอยากจะให้รูปภาพของเรามีความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล ให้ใช้โหมด Pro RAW นะคะ เผื่อใครแบบว่าอยากจะถ่ายรูปแล้วเอาไปอัดรูปให้รูปมันขยายใหญ่ก็คือแบบชัดเจนคุณภาพเลิศแน่นอน ก็เดี๋ยวเอิญจะไปถ่ายกล้องหลักให้ดูกันก่อนเลยค่ะ มานะคะจะบอกว่าในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิม iPhone 13 Pro ก็ 12 ล้านพิกเซล iPhone 14 Pro ก็ 12 ล้านพิกเซล แต่ว่า iPhone 14 มีฟังก์ชันที่ดีขึ้นมาหน่อยนึงก็คือมี auto focus กล้องหน้าให้กับเราอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อีกฟีเจอร์สำคัญหนึ่งของ iPhone 14 Pro เลยก็คือ Action Mode นะคะกันสั่นเขาแบบว่าระดับเทพมากตัวนี้เราสามารถที่จะวิ่งถ่ายไปโดยที่กล้องเนี่ยจะนิ่งมากอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย แล้วเดี๋ยวเอิญจะเปรียบเทียบกับ iPhone 13 Pro ที่ไม่มีระบบตัวนี้มาให้เราด้วย โอ้โห ทุกคนคือแบบไม่ต้องใช้ gimbal แล้วอะ Action Mode คือทำมาดีเลิศมาก ตอนถ่าย iPhone 14 Pro มือสั่นกว่า ตอนถ่าย iPhone 13 Pro อีกนะ แต่ดูคุณภาพวิดีโอที่ได้มาเลิศ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากลางคืนแล้วเอิญจะมาทดสอบ Night Mode ของ iPhone 14 Pro และ iPhone 13 Pro ว่าคุณภาพของรูปเนี่ย หรือวิดีโอเนี่ย จะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะทุกคน เดี๋ยวลองดูกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก็ลองตัดสินใจดูว่า iPhone 14 Pro คุ้มค่ากับที่ต้องการจะเปลี่ยนไหม แล้วแต่นะว่าใครถือ iPhone รุ่นไหนอยู่ แล้วก็ดูเอาว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็เงินในกระเป๋าเรานะทุกคน ใครอยากได้ก็ซื้อ ถ้าใครเห็นความคุ้มค่าไงก็ใช้เครื่องเดิมยังคุ้มกว่าก็ใช้เครื่องเดิมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วแต่คนชอบนะคะ สุดท้ายแล้วคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เอิญนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อที่ได้คลิปหน้าเราจะได้ไม่พลาดเจอกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ